ชายผู้แข็งแกร่งที่สุดในโลกผู้ครอบครองผลปีศาจที่ทำลายล้างโลกได้ครั้งหนึ่งเขาเคยอยู่บนจุดสูงสุดแห่งยุคสมัยหนวดขาวสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับสรุปพลังความสามารถที่แท้จริงของคุณลุงหนวดขาวครับโดยหนวดขาวนั้นนับว่าเป็นโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่มากครับมีความสามารถที่ใกล้เคียงทัดเทียมกับโรเจอร์เลยก็ว่าได้ครับเก่งแข็งแกร่งรอบด้านเป็นโจรสลัดที่มีคุณธรรมสูงความสามารถด้านกายภาพด้านฮาคิหรือแม้แต่ผลปีศาจนั้นไร้ที่ติกันทุกสเกลพลังเลยทีเดียวเชียวครับแรกเริ่มเดิมทีหนวดขาวเนี่ยจะเป็นลูกเรือของกลุ่มล็อกครับแต่ก็ดูท่าทีเนี่ยเป็นลูกเรือที่ไม่ค่อยจะเคารพกัปตันอะไรสักเท่าไหร่หรอกนะ หนวดขาวนี่เขาตึงเขาห้าวมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับและแน่นอนครับว่าสำหรับหนวดขาวเนี่ยเขาก็นับว่าเป็นกำลังหลักแล้วก็มีฝีมือความแข็งแกร่งที่เก่งเป็นระดับท็อปของกลุ่มล็อกอยู่แล้วนะครับหลังจากกลุ่มล็อกล่มสลายตัวหนวดขาวที่มาก่อตั้งกลุ่มตัวเองเนี่ยก็ยิ่งฉายแสงแสดงแสนยานุภาพให้เปล่งประกายออกมายิ่งกว่าเดิมซะอีกครับเขาได้กลายเป็นกลุ่มโจรสลัดที่มีความแข็งแกร่งไม่ได้ด้อยไปกว่ากลุ่มโจรสลัดโรเจอร์เลยครับต่อสู้กันหลายวันหลายคืนแต่ก็ตัดสินกันไม่ได้นะเออฝีมือใกล้เคียงสูสีทัดเทียมกันแบบสุดๆครับและหลังจากที่กลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ยุบสลายไปก็กลายเป็นยุคของคุณลุงหนวดขาวเขาแบบเต็มตัวครับเป็นชายผู้ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของยุคสมัยตัวเขาเองครับโคตรเก่งโคตรแข็งแกร่งครับความสามารถด้านการใช้ฮาคิตัวคุณลุงหนวดขาวนั้นใช้ฮาคิได้ทั้งสามรูปแบบเลยครับฮาคิเกราะฮาคิสังเกตและก็ฮาคิราชันครับยกตัวอย่างเช่นการต่อสู้กับโรเจอร์เนี่ยผมก็จะมีการปะทะกันที่เรียกว่าเป็นซีนที่แบบเด็ดมากๆครับปะทะกันด้วยฮาคิโคตรโหดครับเป็นการใช้ฮาคิราชันขั้นสูงอีกด้วยครับอาวุธของทั้งคู่นั้นไม่ปะทะกันครับแต่อานุภาพที่มันแผ่กระจายออกมานี่คือรุนแรงกันแบบสุดๆครับฮาคิเกราะขั้นสูงครับคุณลุงหนวดขาวก็น่าจะใช้ได้อยู่แล้วนะครับผมคนระดับนี้ครับส่วนเรื่องฮาคิสังเกตครับใช้ได้อยู่แล้วครับและถ้าพูดถึงฮาคิสังเกตขั้นสูงคุณลุงหนวดขาวก็คงใช้ได้อยู่แล้วล่ะครับอ้างอิงจากตอนที่เอสนะครับพยายามที่จะโจมตีคุณลุงหนวดขาวกันแบบหลายต่อหลายครั้งครับไม่ว่าจะเล่นงานทีเผลอเล่นงานจากข้างหลังหรือแม้แต่เล่นงานตอนหลับครับไม่ว่าจะพยายามลอบเล่นงานคุณลุงหนวดขาวในรูปแบบใดในวิถีทางใดก็แล้วแต่ครับคุณลุงหนวดขาวนั้นจะสามารถสัมผัสรับรู้ได้ถึงศัตรูที่จะมาทำอันตรายต่อเขาแล้วคุณลุงหนวดขาวนั้นก็จะทำการสวนกับศัตรูคนนั้นกลับไปอย่างชิวๆครับคิดดูแล้วกันครับว่าขนาดหลับเนี่ยยังโจมตีคุณลุงหนวดขาวไม่ได้นะ คงต้องบอกว่าเป็นการใช้ฮาคิสังเกตขั้นสูงนั่นแหละครับเออเป็นการที่สามารถสัมผัสรับรู้ได้ถึงพยานอันตรายครับมองเห็นอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งนั่นเองนะอาวุธคู่กายของคุณลุงหนวดขาวเป็นหนึ่งในสิบสองดาบชั้นเลิศครับมีชื่อว่าบุราคุโมกิริครับและแน่นอนครับว่าการที่คุณลุงหนวดขาวสามารถใช้อาวุธคู่กายนี้ได้อย่างคล่องแคล่วโจมตีแต่ละครั้งหนักหน่วงและมีประสิทธิภาพสุดๆครับตัวคุณลุงหนวดขาวนั้นก็นับว่าเป็นนักดาบฝีมือดี มากๆอีกคนหนึ่งของโลกวันพีซครับคุณลุงหนวดขาวเนี่ยเขามีสไตล์การต่อสู้ที่หลากหลายนะครับถึงแม้ว่าผลปีศาจจะโหดมากๆก็จริงอยู่ครับแต่เขาก็ไม่ได้พึ่งแต่ผลปีศาจอย่างเดียวนะครับในสงครามมารินฟอร์ดเราก็จะเห็นว่าคุณลุงหนวดขาวเนี่ยก็มีการปะทะดาบกับศัตรูให้เราเห็นอยู่บ้างครับเช่นปะทะกับคนยักษ์นะครับผมอ่ารับการโจมตีของคนยักษ์ได้แบบชิวๆครับมีการเหวี่ยงอาวุธโจมตีใส่พวกทหารเรือครับทหารเรือนี่กระจุยกระจายกันไปตามๆกันครับหรือแม้แต่การปะทะกับเจ้าหนวดดำครับตัวหนวดดำเนี่ยก็คิดว่าเขาเนี่ยมีพลังแห่งความมืดนะครับสามารถที่จะปิดผนึกพลังสั่นไหวของคุณลุงหนวดขาวได้อะไรประมาณนั้นครับเออแต่ก็กลับกลายว่าคุณลุงหนวดขาวเนี่ยก็ใช้อาวุธของเขาเนี่ยครับมาโจมตีใส่เจ้าตัวหนวดดำซะเลือดกระฉูดออกมาซะแทนนะ เออพลิกแพลงการต่อสู้ได้ดีเยี่ยมอยู่แล้วนะครับอายุขนาดนี้ครับผมผ่านการต่อสู้มาอย่างโชคโชนครับมีประสบการณ์ในการต่อสู้สูงกันแบบสุดๆครับแถมฝีมือเป็นระดับท็อปของโลกเนี่ยยังไงแล้วพิษสงในการต่อสู้ความสามารถในการต่อสู้เนี่ยมันหลากหลายมากๆและเขาก็สามารถที่จะพลิกแพลงการต่อสู้ได้อยู่เสมอครับส่วนเรื่องพละกำลังครับผมตัวใหญ่ล่ำบึกกันสักขนาดนี้เนี่ยพละกำลังนั้นไม่ใช่น้อยๆนะครับเคยใช้มือเพียงแค่ข้างเดียวหยุดเลือดได้แบบชิวๆมาแล้วนะซึ่งทางที่ตอนนั้นเองคุณลุงหนวดขาวก็เริ่มที่จะมีอาการบาดเจ็บบ้างแล้วนะผมแถมยังอยู่ในสภาวะที่ตัวเขาเองเนี่ยแก่ชราแล้วก็ป่วยด้วยนะ <laughs> นี่ขนาดแบบไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าเรื่องพละกำลังนี่ไม่ได้เป็นรองใครนะครับผมโอ้ไม่ได้เป็นรองคนยักษ์เสียด้วยซ้ำไปนะส่วนเรื่องความอึดทนถึกครับอันนี้ต้องชมต้องยกย่องเลยครับว่าอึดทนถึกจนแบบโอ้โหไม่รู้ว่าจะหาใครมาอึดแล้วก็ทนมือทนเท้าได้แบบคุณลุงหนวดขาวนี้อีกแล้วนะผมอึดเกินอึดจนเวอร์นะคือคุณลุงหนวดขาวเนี่ยในสงครามมารินฟอร์ดนี่คือแบบโดนยำตีนโดนลุมสกรรมกันแบบสุดๆนะครับผมแล้วที่เป็นฉากที่แบบต้องบอกว่าเวอร์มากเลยเนี่ยคือคุณลุงหนวดขาวเนี่ยโดนโจมตีซะจนใบหน้าหายไปซีกหนึ่งนะซึ่งใบหน้าหายไปซีกหนึ่งเนี่ยแบบโหสมองสมองไม่คงเละไปซีกหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าความสามารถประสิทธิภาพในการต่อสู้ของคุณลุงหนวดขาวเนี่ยแม่งแทบไม่ได้ลดอะไรไปจากเดิมเลยนะ แถมยังสามารถที่จะเล่นงานแล้วก็อัดศัตรูต่อไปได้อีกสักระยะหนึ่งซะด้วยเนี่ยผมเก่งเวอร์โกงเวอร์ครับคือเข้าใจไหมแค่ฉากนี้นี่ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครแม่งอึดได้เทียบเท่าคุณลุงหนวดขาวอีกแล้วอะสมองหายไปซีกหนึ่งหน้าหายไปซีกหนึ่งแต่คือ สู้ได้แบบโคตรโหดสู้แบบประสิทธิภาพในการต่อสู้ไม่ลดลงเลยนะคือเราเนี่ยจะไม่ได้เห็นคุณลุงหนวดขาวเนี่ยแสดงความกระจอกงอกง่อยในสนามรบเลยนะครับคือถึงคราวที่จะตายเนี่ยก็คือตายไปเลยนะผมแล้วก็แบบยืนตายเท่ๆนะผมแต่เราก็จะไม่ได้เห็นฉากคุณลุงหนวดขาวเนี่ยแบบกระเสือกกระสนต่อสู้นะผมคือแบบแม่งโคตรอึดนะซึ่งนั่นแหละครับผมในตอนที่คุณลุงหนวดขาวตายเนี่ยก็เรียกว่าสะสม damage มาอย่างมากมายแล้วล่ะครับผมมันก็ต้องถึงคราวตาย เอช พี หมดหลอดแล้วล่ะครับในตอนที่คุณลุงหนวดขาวตายนั้นเขามีบาดแผลจากดาบสองร้อยหกสิบเจ็ดแผลโดนยิงด้วยกระสุนหนึ่งร้อยห้าสิบสองนัดและก็โดนยิงด้วยปืนใหญ่อีกสี่สิบหกนัดนะครับโดนยิงกันสักขนาดนี้พรุนกันสักขนาดนี้นะ แต่นั่นแหละครับอย่างที่บอกไปครับว่าก่อนที่คุณลุงหนวดขาวเขาจะสิ้นใจตายจริงๆเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นท่าทีกระเสือกกระสนของคุณลุงหนวดขาวนะคือโคตรของโคตรจะอึดเลยทีเดียวเชียวครับส่วนเรื่องความสามารถจากผลปีศาจคุณลุงหนวดขาวนั้นเป็นผู้ครอบครองผลปีศาจกุละกุละหรือว่าผลปีศาจสั่นไหวนั่นเองครับผลปีศาจนี้ได้ชื่อว่าเป็นผลปีศาจสายพาราเมเซียที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกครับแถมยังถูกกล่าวว่าพลังนี้เนี่ยสามารถทำลายล้างโลกได้อีกซะด้วยครับถ้าเกิดว่าคุณลุงหนวดขาวใช้พลังสั่นไหวแบบโคตรโหดโคตรตึงหรือว่าเป็นพลังตื่นอะไรแบบนี้ครับก็คงจะสามารถทำให้แผ่นดินไหวทั่วทั้งโลกแล้วก็เกิดเหตุภัยพิบัติทั่วทั้งโลกได้เหมือนกันนั่นเองครับซึ่งแผ่นดินไหวเนี่ยมันก็ทำให้สิ่งปลูกสร้างในสถานที่ต่างๆตามเกาะต่างๆนั้นพังทลายแผ่นดินไหวนั้นสามารถสร้างมหาคลื่นยักษ์สึนามิเข้าถล่มเกาะได้ครับภัยพิบัติในลักษณะนี้ถ้ามันเกิดขึ้นทั่วโลกมันก็จะทำให้คนทั่วทั้งโลกนั้นตายและสูญเสียชีวิตกันไปเป็นจำนวนมากครับและถ้ามันมีความเสียหายร้ายแรงกันสักขนาดนั้นครับเราก็สามารถมองได้ว่ามันเป็นการทำลายล้างโลกใบนี้ได้ในรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนั่นเองครับต่อมามาดูความสามารถ skill ต่างๆที่คุณลุงหนวดขาวเคยใช้ผลปีศาจสั่นไหวนี้ให้เราได้เห็นกันต่อครับถ้าที่คุณลุงหนวดขาวเคยใช้เราเห็นเนี่ยก็คือคุณลุงหนวดขาวนั้นจะทำการอัดกระแทกไปที่อากาศอากาศนั้นจะเกิดรอยปริแตกแล้วก็เกิดแรงสั่นไหวอย่างรุนแรงขึ้นมาครับโดยในสงครามมารินฟอร์ดเนี่ยคุณลุงหนวดขาวก็สร้างแรงสั่นสะเทือนซะจนเกิดคลื่นสึนามิยักษ์ใหญ่กำลังจะสาดซัดเข้ามาในมารินฟอร์ดครับคลื่นใหญ่กันสักขนาดนี้เนี่ย <laughs> ถ้าพวกกองทัพเรือโดนเข้าไปนี่จมน้ำจมท่ากันทั้งมารินฟอร์ดแน่นะพลังระดับนี้เนี่ยสามารถถล่มเกาะทั้งเกาะได้แบบชิวๆเลยนะและการสร้างแรงสั่นไหวนี้สามารถใช้โจมตีศัตรูโดยตรงก็ทำได้ครับเช่นคุณลุงหนวดขาวเนี่ยจะทำการต่อยหรือว่ากระแทกไปที่อากาศเบื้องหน้าครับและมันก็จะเกิดเหมือนกับเป็นแรงกระแทกแรงสั่นไหวที่มันเหมือนกับเป็นคลื่นกระแทกส่งต่อไปหาศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าครับใครที่โดนท่านี้เข้าไปนี่ต้องบอกว่าเตรียมนอนหลับได้เลยครับผมคือมันโคตรของโคตรจะแรงนะนอกจากท่านี้จะใช้โจมตีศัตรูโดยตรงได้เลยเนี่ยยังสามารถโจมตีสวนการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามได้อีกด้วยครับนอกจากนี้คุณลุงหนวดขาวยังสามารถรวบรวมคลื่นแรงสั่นสะเทือนไว้ที่หมัดของเขาแล้วก็ใช้โจมตีใส่ศัตรูก็สามารถทำได้ครับแต่นี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็นการโจมตีในระยะประชิดนั่นเองครับพลังในการทำลายล้างนั้นมหาศาลอย่างมากครับกับอีกท่าหนึ่งครับผมมันจะมีลักษณะคล้ายๆกันครับแต่ว่าท่านี้เนี่ยแตกต่างกันตรงที่คุณลุงหนวดขาวเนี่ยจะทำการสัมผัสไปที่เป้าหมายก่อนครับแล้วค่อยรวบรวมพลังไว้ที่มือแล้วก็ทำการปลดปล่อยแรงสั่นไหวแรงกระแทกนั้นเล่นงานศัตรูไปนั่นเองครับระดับคนยักษ์ที่ว่าอึดอึดถึกถึกนะครับผมโดนท่านี้เข้าไปทีเดียวนี่ถึงกับน็อกเหมือนกันนะท่านี้ก็โคตรโหดครับผมคือโคตรชอบครับเป็นการที่คุณลุงหนวดขาวเนี่ยเหมือนกับจับพื้นผิวเอาไว้แล้วก็กระชากพื้นผิวนั้นลงมาเนี่ยมันทำให้เกาะทั้งเกาะที่อยู่บนท้องทะเลเนี่ยเอียงแล้วก็บิดเบี้ยวได้เลยครับแล้วคือโอ้โหเรียกได้ว่าผืนน้ำท้องทะเลนี่สั่นไหวโยกเยกกันแบบผิดธรรมชาติขั้นสุดอะ โคตรโหดอะโอ้พลังนี้เป็นโคตรบ้าอย่างชอบนะโดยท่านี้ครับสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยเสียการทรงตัวแล้วก็โดนคุณลุงหนวดขาวเล่นงานได้อย่างไม่ยากเย็นครับอะไรก็ตามแต่ที่อยู่ในท้องทะเลบริเวณนั้นหรือเมืองที่อยู่ในพื้นที่นั้นเนี่ยเมื่อโยกเยกแบบนี้ครับก็จะโดนคลื่นน้ำสาดซัดเข้ามาครับเรือเรือที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยโอ้สามารถพลิกคว่ำหกเขมรตีลังกาได้เลยครับแล้วก็อีกท่าหนึ่งครับเป็นการที่คุณลุงหนวดขาวผสมผสานพลังสั่นไหวนั้นเข้ากับอาวุธของเขาแล้วก็ฟาดใส่ไปที่ศัตรูครับเราก็จะเห็นว่าคุณลุงหนวดขาวเนี่ยสะสมคลื่นแรงสั่นไหวไว้ที่ปลายอาวุธของเขาครับแล้วก็เหวี่ยงไปโจมตีศัตรูนั่นเองนะก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่มีพลังทำลายล้างมีพลังโจมตีที่รุนแรงอย่างมากเลยล่ะครับพลังสั่นไหวนั้นก็ถือว่ามีความสามารถในการป้องกันได้ประมาณหนึ่งเหมือนกันครับคือสามารถที่จะแก้ทางพลังเยือกแข็งของ อาร์ โอ คี ได้นะครับ อาร์ โอ คี เนี่ยเคยพยายามที่จะแช่แข็งคุณลุงหนวดขาวนะแต่ก็ปรากฏว่าไม่สามารถแช่แข็งความสั่นไหวได้ครับต่อให้มีก้อนน้ำแข็งปกคลุมคุณลุงหนวดขาวไปแล้วก็ตามทีครับแต่สุดท้ายเนี่ยคุณลุงหนวดขาวก็สามารถสร้างแรงสั่นไหวเพื่อมาทำลายก้อนน้ำแข็งนั้นลงไปได้อยู่ดีครับและนอกจากนี้ครับนอกจากความสามารถในการต่อสู้โดยตรงแล้วเนี่ยคุณลุงหนวดขาวนั้นยังมีความสามารถในการวางแผนการต่อสู้หรือว่าความสามารถในการวางกลยุทธ์ในการเข้าต่อสู้กับศัตรูอีกด้วยครับอย่างเช่นในสงครามมารินฟอร์ดเนี่ยเราก็จะเห็นกันว่าโหบุกฐานทัพกองทัพเรือทั้งทีเนี่ยพวกกองทัพเรือมันวางกำลังพลมีการตระเตรียมแผนการในการรับมือกับโจรสลัดอย่างดิบดีอยู่แล้วครับแต่คุณลุงหนวดขาวเองก็มีแผนการรับมือครับผมเจ้าเล่ห์แล้วก็มีเล่ห์เหลี่ยมในการบุกไปในสงครามมารินฟอร์ดเหมือนกันครับเช่นยังไม่ยอมที่จะเผยไตนะครับว่าเขาเนี่ยมีเรือทั้งหมดกี่ลำในการบุกครั้งนี้ครับมีการซ่อนเรือลำหนึ่งเอาไว้ก่อนครับแล้วค่อยให้เรืออีกลำหนึ่งเนี่ยโผล่มาในจังหวะเวลาที่ศัตรูคาดไม่ถึงนั่นเองครับถึงแม้ว่าคุณลุงหนวดขาวจะเก่งมากๆเก่งเป็นระดับ top top ของโลกแต่เขาก็ไม่ใช่พวกบ้าดีเดือดที่จะไปต่อสู้กับศัตรูทุกผู้ทุกหมู่เหล่าแบบไม่คิดหน้าคิดหลังนะครับอย่างที่บอกไปครับว่าเขาเก่งด้านกลยุทธ์เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเวลาที่จะต่อสู้กับใครเนี่ยเขาก็จะคิดอย่างถี่ถ้วนคิดอย่างรอบคอบนะครับว่าในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยผลลัพธ์ในการต่อสู้จะออกมาในแนวไหนเขาจะได้อะไรบ้างและเขาจะสูญเสียอะไรบ้างในการต่อสู้ครั้งนี้ครับอย่างในสงครามมารินฟอร์ดในตอนที่ลูฟี่ช่วยเอสได้แล้วเนี่ยคุณลุงหนวดขาวนั้นก็อยากจะให้พวกเหล่าลูกๆเขานั้นออกจากมารินฟอร์ดไปโดยที่ยังมีชีวิตและปลอดภัยกลับไปที่โลกใหม่ครับหากรบกันแล้วเนี่ยคุณลุงหนวดขาวไม่อยากจะให้ลูกๆเขาตายครับเขานั้นจึงพร้อมที่จะสละชีวิตตัวเองต่อสู้ในมารินฟอร์ดเพียงลำพังเพื่อเปิดทางให้ลูกๆของเขาหนีไปได้นั่นเองครับก็เรียกได้ว่าตัดสินใจแล้วครับว่าหากรบกันแล้วเนี่ยแบบนี้คุ้มกว่าครับลูกๆหนีรอดส่วนคุณลุงหนวดขาวนั้นถึงขีดจำกัดแล้วครับผมยอมตายคนเดียวดีกว่านะหรือแม้แต่ตอนที่เอสเนี่ยเคยมีการร้องขอให้คุณลุงหนวดขาวไปต่อสู้กับไคโดครับแต่คุณลุงหนวดขาวนั้นก็ไม่ได้เลือกที่จะไปต่อสู้กับไคโดเพื่อแก้แค้นให้กับโอเด้งแต่อย่างใดครับเพราะถ้ามองภาพรวมหักลบกันแล้วเนี่ยการต่อสู้กับไคโดนั้นมันจะก่อให้เกิดการสูญเสียมากเกินไปครับคือถ้าต่อสู้กันเด็กคุณลุงหนวดขาวก็คงจะชนะไคโดได้นั่นแหละครับผมแต่ความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นในการก่อสงครามที่ประเทศวาโนะเนี่ยโอ้ ทั้งคนบริสุทธิ์ที่อาจจะได้รับผลกระทบหรือลูกเรือของคุณลุงหนวดขาวที่อาจจะต้องสูญเสียหรือเสียชีวิตไปเนี่ยคุณลุงหนวดขาวไม่อยากจะสูญเสียในลักษณะนั้นครับก็เลยเลือกที่จะไม่ได้ไปต่อสู้กับไคโดดีกว่านั่นเองนะและก็รวมไปถึงในตอนที่คุณลุงหนวดขาวพยายามจะห้ามปรามเอสไม่ให้เอสนั้นไปไล่ล่าหนวดดำด้วยครับคุณลุงหนวดขาวด้วยความชาญฉลาดมีประสบการณ์ในการต่อสู้ก็รู้สึกสังหรณ์ใจนะครับว่าไอ้เจ้าหนวดดำเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆนะครับไม่อยากจะให้เอสนั้นไปเสี่ยงอันตรายในการไล่ล่าหนวดดำนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วความชาญฉลาดและประสบการณ์ในการตัดสินใจของคุณลุงหนวดขาวเนี่ยนับว่าตัดสินใจได้ถูกแล้วแล้วก็แนะนำเอสได้อย่างถูกต้องแล้วนะครับแต่เอสนี่คือก็ดื้อรั้นไปนิดนึงนะ ไม่ฟังคำตรงคำเตือนคนอื่นเลยนะครับผมออกไปตามล่าหนวดขาวกันซะอย่างนั้นนะและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับกับการสรุปพลังความสามารถทั้งหมดของคุณลุงหนวดขาวครับบุรุษผู้แข็งแกร่งที่สุดในโลกนั่นเองครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะและนอกจากนี้ครับเพื่อนๆยังสามารถสนับสนุนอุดหนุนเพจเราได้อีกหนึ่งช่องทางในการซื้อหมูเค็มหมูฝอยที่เพจเราขายนั่นเองครับก็ tie-in เองขายเองนักเลงพอครับถุงละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทซื้อสามถุงส่งฟรีไปเลยจ้าอร่อยแท้แน่นอนครับเพราะว่าเราคัดมาให้แล้วนะยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ